อะไรวะเนี่ย ว่าจะเป็น ผี
Yes เราทำสำเร็จแล้วค่ะพี่ม่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เล่นอะไรเนี่ยคุณท่านรู้ตายแน่เลย
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยค่ะ หนูยอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ต้องเดทกับผู้ชายคนนั้น คุณเห็นฉันด้วยเหรอ ขนาดพี่เลี้ยงฉันยังไม่เห็นฉันเลย
ใช่ครับผมเห็น
แต่ฉันตายไปแล้วนะ คุณไม่กลัวเหรอ
ผมถึงเอาพวงมาลัยเนี่ยมาไหว้คุณนี่ไงครับ ผมไม่กลัวคุณหรอก ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าคุณน่ะเป็นคู่เดทของผม ยินดีที่ได้เจอกันนะครับ ผมชื่อเสือครับ
คุณยังจะแนะนำตัวอีกเหรอ ฉันเป็นผี คุณจะเดทกับผีหรือไง
ใช่ครับ วันนี้ผมมีเวลาให้คุณทั้งวันน่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไปเกิดไม่ทัน ไปครับ
จะรอดไหมเนาะคุณหนูของผม เฮ้ย
คุณตายมานานยังอ่ะ เออแล้วเป็นผีเนี่ย เหงาไหม
ก็คงจะเหงามั้ง ฉันถึงได้มานั่งคุยกับคุณอยู่นี่ไง
อืมแล้วนอกจากมานั่งคุยกับผมแล้วเนี่ย ผีเขาทำอะไรบ้างอ่ะ ผมพาไปทำได้ทุกอย่างเลยนะไปว่ายน้ำไปฟิตเนสหรือว่าจะไปนอนแช่ออนเซ็นที่นี่เขามีออนเซ็นนะ เอ้ย เป็นผีเนี่ยแช่ออนเซ็นได้ไหม
ถามอะไรเยอะแยะ เสือ